บ่เดิกแหม
มันบ่เดึกหรอกครับมันบ่เดึก
ก็เดินกันมันแล้ว
มีพี่น้องจากทางดงเย็น
เพราะว่า ตัว ไอ้
สว่างแดนดินสกลนครเพิ่นมาเยี่ยมค่ะ
ตัว เกี่ยวเดิมมันน่ะเขาต้องปัดเอาต้นเขาเข้ามาหามันบ่
เพิ่นก็เลยเว้าเรื่อง
ครับครับ
ไก่เกียวดันพันไลของทางอูประสิทธิ์โชคไป
กลับขึ้นตาม กลับขึ้นตามขึ้นปัดเข้ามาแต่เขาใส่เกียวดันปุ๊บเนี่ยเขาต้องวิ่งตามเอาต้นเขา
มาฟังเพิ่นเว้า
เขาสิกลับกันมันเลยต้องเร็วกว่าแต่บัดนี้เวลาคันเร่งเนี่ยอันที่เขาใส่น้อยเกี่ยวปกติมันจะเป็นรอบปกติเขาเกี่ยวสีเขียวมันบอกรถมันจะสิไปได้แต่เดี๋ยวนี้น่ะมันจะอยู่ประมาณขาวเหลือง
แม่น ว่า ครับ ครับ เอาเหลือง
เพราะว่าถ้าเราเร่งถ้ารถเขาแต่งเต็มสูตรนะถ้าเราเร่งแฮงน่ะมันจะคล้ายๆเดี๋ยวกับว่าเราเร่งเครื่องเปล่าๆเวลาเกี่ยวเข่านะถ้าปะเดิมๆ
แล้วบัดนี้ไปเกี่ยว
เราเลยต้องได้ดันคันเร่งลง
ก็คือมันคักขึ้นกว่าเก่ามันได้จักไรอาจไปเกี่ยวนี่หน้าปังว่า
มันเวลาคล้ายๆว่าผมใส่
มันย่นลง
มันย่นเวลาลงไหมครับ
อ่า
สมมุติมัน
บัด
สิ
นี้เฮาจะมีเวลาได้มาเช็ครถเฮา
ค่ะ
ฮอดทุ่มหนึ่ง
สุเทีย สุเทียนี่ปั๊บเนี่ยบืนแปนั่นพุ่นเด้
2 ทุ่ม
แม่น
เวลาจนจะบ่มีฮอดเช็ครถเลยแบบว่าเฮามาจอดรถปั๊บนี่เฮาก็เมียพอแห้งแล้วเฮาใส่เวลาโดนแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถึงจะเป็นตู้แอร์ก็ตามแต่ว่าเฮาใส่เวลาอยู่ในนั้นล่ะโดนแล้วมันกินน้ำมันเฮา
ค่ะ
บัดนี้อันนี้ปั๊บนี่มันแล้วไว บัดนี้น้ำมันเฮาก็ ถอยลงแม่นบ่ล่ะ
ประหยัดลงอีก
ค่ะ
เฮาเกิดได้มีเวลาเช็ครถเฮาต่อไปจังซี่นะ
จำนวนไร่จำนวนไร่
จำนวนไร่เท่าเก่า
จำนวนไร่ทอเก่า
แต่ละ
สมมุติ 20
แต่
เก่า
ไร่
มันเร็วขึ้น
แต่ว่ามันเร็วขึ้น
แล้วก็ประหยัดน้ำมัน
แม่นครับ
20ไร่นี่เกี่ยวแต่2 โมงเช้านะปกตินี่ 20ไร่จะสิเกี่ยวประมาณทุ่ม2
ครับ
ทุ่มเนาะเสร็จเนาะ
แม่นแม่น
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ประมาณ5 โมงแลงก็เสร็จแล้ว
5 โมงแลง5 โมงแลงเสร็จแล้ว
แล้วเลยแล้วเลยแล้วก็มีเวลา
ประหยัดเวลาเพิ่ม
ค่ะ
กลับมาบ้านนะ
เหลือประมาณ 5 6 7
อ่า
ก็คือ
ประหยัดลง
3 เป็น2 ถึง
เสียงตอบรับกระแสตอบรับจากชาวครอบครัวเกียวดันพันไร่
3 ชั่วโมง
แม
ค่ะ
เมื่อนี้มาเยี่ยมส้ม
่น
ไม่เยี่ยม
ห อดอู
มันไม่มาเยี่ยมมาเยี่ยม
ค่ะ
เป็นจังไดอูเฮานี่เป็นจังได
ครับ ก็
ดีขึ้นบ่พัฒนาบ่มาเห็นแล้วนี่ไว้วางใจขึ้นกว่าเก่าบ่
ค่ะ
อะไรหลายครับอะไรหลาย
ไว้วางใจแล้ว <laughs> จนว่ามีหอดหม่องสิย่างพู้นล่ะไปจักปะจักรถเพิ่น
ค่ะ
อะไรหลาย
เต็มเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ดีใจบอกมาที่ว่าอะไรหลายนี่ล่ะ
ค่ะ ผลิตได้เบิดผลิตให้ได้เบิด
ค่ะ
เพราะเป็นอย่างเดียวมันฉุกเฉินมากปั๊บนี่ บอกว่าไงนะเวลาช่วงเกี่ยวเขาเนี่ยมันมีเวลาหน่อยเนาะครับ
ค่ะ
แบบว่า
เราก็ต้องเฮ็ดให้มันดี
ถ้าเขาพลาดว่าอะไรมันบ่มีปั๊บรถเขาจอดนี่ปุ๊บนี่เป็นเงินรถเด้
ค่ะ
ครับแม่น
แมน
อืม
อยู่นี่ก็คือเราสามารถผลิตให้ได้
ค่ะ
ในส่วนที่เราผลิตได้
ครับครับ
นอกเหนือจากของศูนย์
ครับ
ค่ะ
เราก็สิผลิตให้ลูกค้า
ค่ะ
มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณ
ค่ะ
คร
หลายๆค่ะ
ค่ะ
ับขอบคุณกันครับ
อันที่มาเยี่ยมเยียนกัน
ค่ะ
อยากเป็นชาวครอบครัวเกียวดันพันไร่ก็โทรมาเด้อค่ะ
ค่ะ
061-6263232 อู่ประสิทธิโชคการช่างสกลนครค่ะ
ค่ะ